เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Mercedes-Benz by PAPZIZA นะครับ ช่องอารมณ์ดีที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz Mercedes เอ เอ็ม จี และ Mercedes อี คิว นะครับ กับผมแป๊บจากเบนซ์ตลิ่งชันนะครับ คลิปนี้ ผมมาอยู่ที่ Central ปิ่นเกล้า <laughs> ไม่ใช่ Central Plaza Westgate ครับ เพราะว่าเบนซ์ตลิ่งชันนะครับได้ ยกรถมานะครับ มาโชว์ให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกันจำนวน หก คันเลยกับงาน The Ultimate Motor Show สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ Central Westgate นะครับ โดยงานจะมีวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด นะครับตุลาคม สอง วันจะมาทำไมใช่ไหมครับ สิบถึงสิบหก ตุลาคมนะครับที่ Central Plaza Westgate เป็นลานโปรโมชั่นนะครับอยู่ ซี ซี ดับเบิลยู โอ Jasbal มินิโซแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นยูนิโคลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทางเบนซ์ตลิ่งชันมีรถอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันบ้างครับ นี่เลย ไฮไลท์ในงานนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาที่ผ่านมานี่เอง นั่นก็คือ The New จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี โฟร์ Matic เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ รายละเอียดเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ดูข้างล่างแล้วกัน ก็จะมาบอกเกี่ยวกับโปรโมชั่นแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ จองในงานรับฟรีทันที Wall Charge นะครับ Wall Box สองจุดศูนย์ ของ Mercedes-Benz มูลค่า ห้าหมื่น นะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รวมติดตั้งไหมเหรอ โทรมาคุยกันครับ คันไหนต่อ โอ้โห นี่เลยครับ รถที่ ขายดีมากนะ ตอนเปิดตัว Mercedes อี คิว บี สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Line นะครับ ราคา สามล้านสองหมื่น ที่บอกว่าเปิดตัวขายดีมากนะครับ เพราะว่า จองหมดภายในประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเองนะ เปิดจองปุ๊บเต็มนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีรถเข้ามาเพิ่มนะครับ เกือบทุกสีเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ ตามสเปค สี่ร้อย เท่าไหร่นะ สี่ร้อยยี่สิบ วิ่งจริงๆ น่าจะสัก สามร้อยแปดสิบ น่าจะได้อยู่ เกือบๆ สี่ร้อย กิโล เพราะฉะนั้นดีมากนะครับ รายละเอียดก็มีรีวิวแล้วเหมือนกันนะครับ รถยังมีอยู่ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ จองได้เลยนะครับ คันต่อไป ไปทางไหนดี ทางนี้แล้วกันครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุด อะตะตะตะ ตลกอีกแล้ว ต้อง luxury นิดนึงครับ คันนี้คือรถยนต์ Mercedes-Benz ที่มียอดจำหน่ายสูงที่สุดตลอดกาลเลยนะครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี อวังกาศนั่นเองนะครับ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ ก็ รีวิวไว้หลายคลิปมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์รีวิวทุก ๆ รุ่นเลย ให้ใน description นะครับ โปรโมชั่นในงานก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์กี่เดือนกี่ปี โทรมาสอบถามกันได้ครับ รีบนิดนึงนะ มีข่าวแว่วๆว่าจะ discontinue แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะกลายเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี Line เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ราคาตอนนี้คุ้ม สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาท นี่คือรถยนต์ Mercedes-Benz ที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากที่สุดนะครับ ไม่ต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจเลย เพราะว่าคันนี้ใช้อารมณ์ความสปอร์ตความหรูล้วนๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium นะครับ ราคาจัดจำหน่าย สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น บาท แคมเปญเพียบ เพียบ เพียบ เขาไม่ให้พูดนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก แป๊บจากเบนซ์ตลิ่งชันนะครับ ส่วนรถโทรมาถามครับ โอ้โห คันนี้ยังมีอยู่ ยังมีอยู่นะครับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สามร้อย อี โฟร์ แมติก เอ เอ็ม จี Dynamic จอดคู่กันเลย นะ คันนี้ราคา สามล้านแปดแสนสามหมื่น บาท แคมเปญเพียบเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม บี เอส พี นะครับ Extra Guarantee ก็คือขยายอายุรับประกันนะครับ จากปกติ สาม ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ขยายออกไปเป็น แปด ปีไม่จำกัดระยะทาง หรือจะเลือกรับเป็น เอ็ม บี เอส พี Ultimate นะครับ Ultimate ก็คือ ฟรีบำรุงค่าใช้ค่าบำรุงรักษารวมอะไหล่สิ้นเปลือง แล้วก็รวมไปถึงขยายอายุรับประกันด้วยนะครับ นานสูงสุด สี่ ปีเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถใช้งานรถเยอะๆนั่นเองนะครับ พิเศษสำหรับรถไฮบริดเนาะรถไฮบริด นู่นด้วยนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ปัจจุบันนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดขยายอายุรับประกันออกไปเป็น สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทางแล้วด้วยล่ะ และคันสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตลูกค้าครับ ตอนนี้ลูกค้าเข้าชมบูธเยอะมากๆ หน่อยนะ คันนี้นะครับก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ Mercedes-Benz ที่มียอดจำหน่ายสูงที่สุดในโลก ผมใช้คำนี้นะ นั่นก็คือ Mercedes-Benz E-Class นั่นเอง คันนี้จะเป็น E สามร้อย อี เอ็ม จี Dynamic นะครับ ราคาจัดจำหน่าย สี่ล้านสองหมื่น บาท คันนี้ดีสวยงามนะครับ แล้วก็แคมเปญเพียบเช่นเดียวกันนะครับ ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก แป๊บจากเบนซ์ตลิ่งชันยินดีให้บริการนะครับ สรุปท้ายคลิปตรงไหนดีครับ ตรงไหนดีอ่าเอาละ โอเค แล้วก็พิเศษในงานนะครับ ลูกค้าที่จองนะครับ รับเลย Mercedes-Benz Collection นะครับ มูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ หรือถ้าไม่เลือกรับนี่ Collection เพียบเลย ใครมีลูกน้อยก็นี่นะครับ เป็นเป็นกระเป๋าเป้นะ ไม่ใช่ <laughs> เป็นกระเป๋าลากนะครับ ก็เป็น Mercedes-Benz Collection นะครับ มูลค่า สองหมื่น บาท หรือเลือกรับเป็น Voucher Service ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาท เช่นเดียวกันนะครับ มาดูไหมมีอะไรบ้าง มีเสื้อสวยๆครับ อย่างเสื้อตัวเนี้ยสวยมากเลยอ่าเสื้อยืดนี่พรีเมียมเลยนะครับ เป็นของนำเข้าจากเยอรมนีนะ ราคาเพียง สองพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้น ย้ำราคานะครับ เสื้อยืดตัวนี้ สองพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้น ใครอยากได้เสื้อหล่อๆแบบนี้นะครับ มาจองรถรับไปเลยนะครับ หรือว่าอ่า Blackpink in your area จูดจูดจูดหมวกเท่ๆนะครับ หมวกใบนี้ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็จองในงานเลือกรับได้เลยนะครับ เลือกรับได้เลยอ่ะหยิบไปเลยเนี่ยชิ้นไหนชิ้นไหนชิ้นไหนนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาท รับไปเลยทันทีนะครับ ก็รีบมาชมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งมุมนี้สวยไหมอ่ะก็ส่งท้ายคลิปนะครับ ทางเบนซ์ตลิ่งชันมาออกบูธที่ Central Plaza Westgate นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบหก ตุลาคมนะครับ ย้ำนะครับ สิบ ถึง สิบหก ตุลาคม ที่บริเวณลานโปรโมชั่นชั้น G นะครับ แถวๆ Just Found เอช แอนด์ เอ็ม ซี ซี ดับเบิลยู โอ Miniso นะครับ ด้านบนก็จะเป็นวัตสันนะครับ แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็น Uniqlo จะพูดทำไมเยอะแยะ กลับมาก่อนครับ ก็สนใจรถ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อแป๊บจากเบนซ์ตลิ่งชันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สาม ห้า เอาใหม่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก ย้ำเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก แป๊บและทีมงานฝ่ายขายของเบนซ์ตลิ่งชันยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องมิวจากช่องมีมิว Mercedes ด้วยนะครับ ที่เป็นช่างภาพให้ผมวันนี้
สวัสดีครับ <laughs> ไม่มีครับ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
มาดูรถกันเยอะๆนะครับ มาอ่าก็อย่างที่พี่แป๊บพูดไปทั้งหมดเลยครับ มา มา ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเขาพูดไปหมดแล้ว โอเคครับ